สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งใน TOYPLA Review นะครับผมและในครั้งนี้ครับ ผมก็นำโมเดลมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ครั้งนี้นะครับเป็นฉลามนั่นเองนะครับ ครั้งที่แล้วที่ผม review ไปก็คือน้องกบใช่ไหมอันนี้เป็นพี่หลามของเรานะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องของพี่ฉลามของเรานะครับ ก็คือจะเป็นหน่วยที่พยายามปกป้องมหาสมุทรนะครับ จากแท่นขุดเจาะน้ำมัน แล้วก็เรือคอนเทนเนอร์นะครับของมนุษย์นั่นเองนะครับ นี่โหดไหมครับนี่นะครับ ก็มีพี่หลามขาวนะครับ กับพี่หลามหัวค้อนนะครับ ครั้งที่แล้วเราก็ review น้องกบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งนี้เรามาเจอกับพี่หลามกันบ้างนะครับ นี่เราไม่รู้นะว่าอนาคตเนี่ยจะมีตัวอะไรมาเพิ่มอีกบ้างนะครับ แต่เนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าเจ้าตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ต้องฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผม และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกนะครับ ความง่ายในการประกอบนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีแต่ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ ชิ้นเล็กเนี่ยมันจะมีแค่ไม่กี่จุดนะครับ ก็จะมีตรงจุดสีส้มนะครับ เหมือนกระดูกสันหลังของฉลามนะครับ ตรงนี้นะครับ ชิ้นส่วนประกอบเนี่ยมีพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าประกอบไม่ยากนะ ประกอบออกมาแล้วแบบโอเคมาก แล้วบางส่วนเนี่ยที่เราประกอบมันก็จะรู้สึกแบบว่าเอ้ยมันเป็นการประกอบที่ไม่เหมือนกับการประกอบของกันพลานะครับมันอาจจะมีบางชิ้นส่วนที่แบบเฮ้ยมันสามารถประกบเข้าไปแบบนี้ได้ด้วยเหรออะไรประมาณนี้นะครับอ่าก็ประมาณนั้น ถ้าพูดถึงว่ามือใหม่เนี่ยกับใครที่แบบเพิ่งเคยประกอบ หุ่นโมเดลคิดอะไรแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าสามารถประกอบได้ไม่ยากนะครับ ใช้เวลาประกอบไม่นานมากนะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็สามารถไปหามาประกอบได้เลยนะครับสำหรับในข้อนี้นะครับ ความง่ายในการประกอบผมขอให้ห้าเต็มเลยครับ มาต่อกันในข้อที่สองนะครับ รายละเอียดของโมเดลนะครับ รายละเอียดของตัวเนี้ยสิ่งแรกที่ผมชอบเลยคือสีของหัวฉลามนะครับ นี่ เขาทำสีมาให้สวยมากนะครับ เนี่ยมีการไล่สีมาคือแบบให้อารมณ์แบบฉลามจริงๆ แล้วทำสีสวยมากนะครับ แม้กระทั่งตรงฟันนะครับ ก็ไม่ได้ขาวแบบ ฟันขาวๆนะ ก็จะมีแบบคราบเลือดนิดหน่อยนะฮะเป็นแบบสีแดงๆนะครับ นี่ มีคราบเลือดนิดๆหน่อยๆนะครับ ให้มันดูแบบดุดูโหดขึ้นนะครับ นี่ ทำสีมาให้สวยมากนะครับ งานค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ แล้วก็การเดินลายต่างๆของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ทำออกมาได้ดีมาก จุดเล็กจุดน้อยนะครับ ไอพ่นนะครับ ตรงที่เป็นกระดูกสันหลังนะครับ อาวุธครีบฉลามนะครับ คือแบบค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ ทำดีมาก สวยมาก ถึงแม้ว่าจะตัวเล็กนะครับ แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับในข้อนี้นะครับ รายละเอียดของโมเดลผมขอให้ ห้า เต็มเลยครับ มาต่อกันในข้อจุดขยับของโมเดลนะครับสำหรับตัวนี้ขยับอะไรได้บ้างนะครับ ตรงหัวเนี่ย ดูก่อน ขยับไม่ได้นะ นิ่งๆเลยนะครับ ก็จะมีตรงส่วน backpack ของเขานะครับ ตรงนี้ขยับได้นะครับ ตรงนี้นะครับกางออกได้ แล้วก็ ตรงนี้นะครับถอดออกมา กางออกได้นะครับ สามารถทำเป็นมือได้นะครับ เป็นมือใหญ่อีกมือหนึ่งได้ แล้วก็เป็นเหมือนจรวด missile ได้อีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ มือของเขาแขนของเขาเนี่ยแหละ นะสามารถเปลี่ยนเป็นจรวด missile ได้นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นแขนได้อ่านี่ ก็ได้สองโหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงส่วนลำตัวสามารถ ดันขึ้นอย่างนี้ได้ ชึบ เห็นไหม ดันลงให้เป็นแบบโหมดยืน ดันขึ้นนะครับ ให้เป็นโหมดแบบว่ายน้ำนะครับ แล้วก็ตรงนี้ สามารถหมุนได้ ตรงหางเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ขยับได้แบบค่อนข้างอิสระ ก็จะมีตรงปลายหางนะครับ ตรงช่วงเนี้ยท่อนนี้นะครับ ขยับขึ้นลงได้ แล้วก็มีท่อนกลางตรงนี้นะครับ ขยับได้อีก แล้วก็มีท่อนนี้นะครับ สามารถ ขยับขึ้นลงได้อีกนะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถแบบปัดซ้ายปัดขวาได้ ละเอียดมากนะ ไม่ธรรมดานะครับ มีแค่สามข้อแต่แบบการขยับค่อนข้างจะอิสระเลยทีเดียวนะครับ อืม ต่อมาเป็นส่วนขาเนี่ยอาจจะแบบรู้สึกว่าขยับยากนิดนึงนะครับ ก็คือสามารถยกขึ้นลงได้ อันนี้ยกขึ้นได้อิสระมาก เพราะว่ามันเป็นจอยแบบ โล่งๆ ไม่มีกระโปรงหน้ากระโปรงหลังกระโปรงข้างไม่มีอะไรมาบังเลยนะครับ ขยับได้แบบค่อนข้างอิสระเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงข้อพับของเขานะครับ ข้อพับตรงนี้ก็ยกขึ้นได้นะครับ ในกรณีที่เปลี่ยนเป็นโหมดแบบว่ายน้ำนะครับอ่า โหมดว่ายน้ำก็คือจะยกขาขึ้นไปแบบนี้นะครับ นิ้วพับได้นี่มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โหมดว่ายน้ำก็จะเป็นเหมือนใบพัดมีไอพ่นอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนอื่นๆเหรอ ก็ ไม่มีแล้วนะครับ การขยับเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับอ่ามีตรงเอวด้วยนี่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 เกือบลืมตรงเอวไปเลย หันซ้ายขวาได้ขึ้นลงได้นิดหน่อยนะครับอ่ะ สำหรับผมเนี่ย มันเป็นในลักษณะที่เอาสัตว์น้ำนะครับคือฉลามเนี่ยมาทำ เหมือนประมาณว่าเป็นฉลามใส่เกราะนะครับแต่ถ้าเราจะให้ขยับมันแบบใกล้เคียงกับมนุษย์เลยเนี่ยมันอาจจะไม่ขนาดนั้นนะครับผมแต่การขยับ ถือว่าดีไหมสำหรับผมถือว่าดีนะครับ มันขยับได้ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็อิสระอยู่นะครับแต่ว่าชิ้นส่วนแขนขาเนี่ยมันก็จะแบบชิ้นใหญ่ๆเนาะมันก็จะจัดท่าทางสวยๆเท่ๆไม่ได้มากนะครับมันก็จะได้แบบประมาณหนึ่งละกันนะครับอ่ะ สำหรับในข้อนี้นะครับจุดขยับของโมเดลเนี่ยผมขอให้สี่ดาวแล้วกันครับ มาต่อกันที่ความแข็งแรงของโมเดลนะครับผมขอพูดในส่วนที่หลุดง่ายเลยของตัวนี้นะครับก็จะมีตรงส่วนของเกราะหางของเขาเนี่ย ยังไม่ทันทำอะไรเลยหลุดแล้ว เห็นไหมครับมันหลุดง่ายมาก backpack ก็หลุดง่าย นี่ มีประมาณสองชิ้นนี้แหละนะครับ สามชิ้นสิที่หลุดง่ายนะครับตรงส่วนเนี้ยนะครับส่วนหางเกราะหางเนี่ยจะหลุดบ่อยมาก ส่วนตรงนี้นะครับถ้าเราไม่ได้ขยับอะไรให้มันแบบว่า เยอะเกินไปอะไรเงี้ยมันก็ยังพออยู่ได้นะครับไม่ถึงกับแบบแบบจับนิดจับหน่อยก็หลุดก็ไม่ขนาดนั้นอันนี้ยังพอได้แต่ตรงเนี้ยนะครับ รู้สึกว่าจะหลุดง่ายที่สุดเลยนะครับหลุดง่ายมากๆนะครับผม ส่วนอื่นๆนะก็ โอเคนะครับไม่มีส่วนไหนที่ ดูแบบ หลวมๆหรือว่าไม่แข็งแรงก็จะมีแค่ตรงนี้แหละนะครับที่บอกไปนะครับ ข้อต่อต่างๆเนี่ย ค่อนข้างโอเคนะครับดูมันขยับง่ายใช่ไหมแต่เวลาเราจัดท่าเนี่ยมันก็สามารถเป็นท่าที่เราจัดได้เลยมันมีความฝืดหน่อยๆเพื่อให้หุ่นเนี่ยสามารถอยู่ในท่านั้นๆได้แต่มันก็มีความหลวมที่สามารถให้มันหมุนได้ง่ายด้วยเช่นกันอ่ะโอเคไหม ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับในข้อนี้นะครับความแข็งแรงของโมเดลเนี่ยผมขอให้สี่ดาวแล้วกันครับ มาต่อกันในข้อสุดท้ายนะครับความคุ้มค่าของโมเดลนะครับสิ่งที่ได้มีอะไรบ้างนะครับก็มีตัวของเขาเลยนะครับหนึ่งตัว มีหัวมาให้เปลี่ยนทั้งหมดสามหัวนะครับ อืม ก็จะมีหัวนี้นะครับหัวหนึ่งหัวแบบอ้าปากหัวหนึ่งแล้วก็เป็นแบบพี่หลามหัวค้อนอีกหนึ่งหัวนะครับ มีอาวุธเสริมมาให้นะครับนี่เป็นเครื่องยิงจรวด missile นะครับ อ่ามีเครื่องยิงฉมวกมาให้นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับของทุ่นระเบิดนั่นเองนี่ เอาไว้ดักพวกเรือดักพวก หน่วยทหารของมนุษย์นะครับ และที่สำคัญเลยนะครับมีฐานมาให้นะครับนี่ ฐานเนี่ยค่อนข้างสวยเลย เดี๋ยวประกอบให้ดู และการประกอบเขาเนี่ยก็ไม่ยากด้วยนะครับ อ่ะผมประกอบให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ ปึ๊บ อ่ะ เป็นไงครับ ฐานแจ่มมากใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็มีหัวมาให้อีก สาม แบบคือเป็นหัวแบบนี้แหละเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าเป็นสีขาวล้วนนะครับคล้ายๆกับของกบเลยนะครับกบก็จะมีหัวมาให้ก็แบบ อารมณ์แบบว่าคุณไม่อยากได้ฉลามสีเนี้ย คุณอาจจะอยากได้ฉลามสีชมพูหรือเปล่าหรือฉลามสีแดงอะไรเงี้ยคุณก็สามารถเอาหัวพวกนี้ไปทำเอาได้เลยนะครับโดยที่เรายังมีหัว original อยู่อ่า โอเคมากนะครับตรงนี้ ถือว่าแจ๋วเลยให้อุปกรณ์มาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ สามารถสอบถามได้จากร้าน Toy Next Door นะครับผมมีทั้ง Facebook นะครับที่เป็นแบบ Pre-order นะครับสามารถไปสอบถามได้ว่ามีตัวนี้ Pre-order ไหมนะครับหรือว่าตัวเนี้ยยังมีอยู่ไหมนะครับแล้วก็มีทาง Shopee ด้วยนะครับที่เป็นของที่แบบมีในสต็อกก็คือสั่งแล้วก็สามารถรอรับของได้เลยนะครับส่วนโลโก้แล้วก็ชื่อของเขาเนี่ยเพื่อไม่ให้พลาดนะครับเดี๋ยวผมจะมีแถบบาร์ด้านล่างให้ชมกันนะครับว่า เป็นโลโก้แบบไหนแล้วก็เป็นชื่อแบบไหนนะครับก็สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามกันได้นะครับซึ่งพ่อค้าใจดีมากนะครับแล้วก็เป็นกันเองมากๆนะครับผม ที่สำคัญเลยราคาย่อมเยาสุดๆอันนี้โดนใจที่สุดเลยนะครับสำหรับผมนะเจ้าตัวเนี้ยผมถือว่าค่อนข้างคุ้มเพราะว่าด้วยรายละเอียดนะครับด้วยจุดขยับ ด้วยแบบการทำสีมาให้ด้วยออปชั่นต่างๆที่มีมาให้ในราคาหกร้อยเก้าสิบ ถึงแม้ว่ามันจะตัวเล็กแต่มันมีชิ้นส่วนอื่นๆมาให้แบบค่อนข้างครบเลยนะครับสำหรับผมถือว่าคุ้มค่านะครับผมสำหรับในข้อนี้นะครับความคุ้มค่าของโมเดลผมขอให้ห้าเต็มเลยครับ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งจากผมเท่านั้นนะครับสามารถนำไปประกอบการตัดสินใจของแต่ละคนได้นะครับว่าเห็นตัวจริงแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงนะครับมันแตกต่างจากที่เราจินตนาการไว้หรือเปล่านะครับผม ส่วนใครนะครับที่อยากสนับสนุน TOYPLA วิธีที่ง่ายที่สุดและก็เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง TOYPLA ด้วยก็คือการกด Subscribe นะครับกดไลค์กดกระดิ่งนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผมนี่คือการสนับสนุนที่ง่ายที่สุดนะครับแต่ถ้าใครรู้สึกว่าการสนับสนุนแค่นี้มันยังไม่พอนะครับก็สามารถ
สนับสนุน TOYPLA ด้วยการเป็นสมาชิกเพื่อให้ TOYPLA พัฒนาและดำเนินต่อไปได้ ซึ่งมีทั้งหมด สาม ระดับด้วยกัน หนึ่ง ต่อดิบจะได้รับป้ายติดหลังชื่อและอีโมจิที่ TOYPLA ออกแบบเอง สอง ต่อทำสีได้รับสิทธิ์ก่อนหน้า และได้ถามตอบพูดคุยปรึกษาการทำโมเดล รวมถึงได้รับวอลเปเปอร์สุดพิเศษ สาม ต่อขั้นเทพได้รับสิทธิ์ก่อนหน้า รวมถึงได้เสื้อยืด TOYPLA และพิเศษสุดๆ คือได้รับ gunpla เกรด rg ที่ TOYPLA ประกอบพร้อมดีไซน์ขึ้นเองให้กับสมาชิกขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน TOYPLA
อ่าและนั่นก็เป็นคลิปวิดีโอที่สามารถสนับสนุนได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่แบบทำให้มีกำลังใจมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมอ่า และในครั้งนี้นะครับก็คงต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ